รับเชิญแสดงลิเกงานที่สอง คณะน้องนายเคียงฟ้า 11 พฤษภา 2567
เอาสิถ้าตบกูไม่จูบจะเรียกกูไอ้โจ้
ปากดีแล้วกัน
เออนั่นใครอะครับ
ทำไม
คุณเป็นใครครับ
ฉันเหรอ บอกเข้าไป
จะบอกให้รู้ไว้นะว่าในสถานที่นี้รองจากฟ้าหญิงก็คือฉัน มาในฐานะฟ้าหญิงก็คือฉัน มาในฐานะ สาวครับ
มันต้องมีพรมมาปูฉันถึงจะเดินเข้าได้
แล้วเมื่อคืนนะลืมบอกไปเมื่อตอนตี 3นะนอนฝันไป
ฉันอยากจะรู้นะอยากจะสั่งสอนมันซะเหลือเกินอุ้ย
เฮ้ย น้องนายเอาหนังสือสัญญามาเซ็นอีนี่เข้าคณะ
อ๋อ แสดงว่ามีเรื่องมีราวกับเด็กคนนี้
ก็นั่นน่ะสิคะพ่อแม่ไม่สั่งสอนมัน
ใจเย็นๆค่อยๆคุยก็ได้
ไม่เย็นเลย ไม่เย็นแล้ว
หน้าตาจิ้มลิ้มนะ
คุณพี่ดูที่เนี่ยทำหน้าตาเขียวปัดเลยนะ โอ้โห พ่อแม่มึงอะอยู่ไหนคะไม่สั่งสอนหรือไงฮะ
เอาละเอาละ
หัดมีมารยาทบ้างคุณพี่เนาะ มันเป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะคะคุณพี่
เด็กคนนี้นะเขาชื่อตุ้มมง พี่พอจะรู้จักดีเลยนะ
ดีแล้ว
ทำไมอยู่ที่อื่นไม่ใช่คนนะ
มงลูก มงได้ยินป้าไหมลูก
มึงเป็นใคร มึงเป็นป้ากูตั้งแต่เมื่อไหร่
ขอโทษ
มึงจะมาทะลึ่งกับกูขอโทษมึงจะขอไข่ก็ขอขวด บ้าแล้วมั้งเย้
พี่ขอโทษนะมง
เล้าหรือวะ
เข้าบ้าน
เป็นลิเกอะไรที่เล้าหรือนักหนา ไล่ก็คือไล่แล้วจะมาง้อจะมาเอา โอ้โห น่ารำคาญ
ไอ้นี่เขามีลูกคนเดียว